ชีวิตมนุษย์นั้นสุดจะคิดแต่ละชีวิตไม่ผิดนาว่าจะลอยถอยหลังหรือเหินเดินหน้าด้วยวาสนาสร้างมาแต่หลัง
วันหนึ่งตอนกลางวันหลังเพลแล้ว พระเสมก็ลงเรือไปเยี่ยมเจ้าดั่นถึงบ้าน พ่อแม่เจ้าดั่นดีใจที่เห็นพระไปเยี่ยม พาพระเสมเข้าไปนั่งใกล้ๆที่นอนที่เจ้าดั่นนอนอยู่ พระเสมเห็นสารรูปเจ้าดั่นแล้วก็อนาจใจ เพราะเจ้าดั่นผอมตาลึกกลวงเหลือแต่โครงกระดูก พระเสมเข้าไปนั่งใกล้ๆยกมือลูบหน้าผากเจ้าดั่นเบาๆด้วยความเมตตา เจ้าดั่นก็ลืมตาลึกกลวงนั้นขึ้นดู พอเห็นพระเสม เจ้าดั่นก็พูดเบาๆเรียกพระเสมเป็นคนแรกว่า หลวงพ่อ พระเสมถามว่า เอ็งเป็นอะไรไปเจ้าดั่น เจ้าดั่นกวาดตาดูพ่อแม่ที่นั่งอยู่แล้วก็ร้องไห้น้ำตาไหลออกจากเบ้าตาทั้งสองข้างเป็นเม็ดโตๆแล้วก็ตอบว่า หลวงพ่อครับ ผมสงสารมัน พ่อเจ้าดั่นพูดขึ้นอย่างหนักใจว่า มันเพ้อน่ะขอรับ พระเสมพูดกับพ่อเจ้าดั่นว่า ช่างมันเถิดประสก แล้วก็ถามเจ้าดั่นว่า เจ้าดั่น เอ็งสงสารใคร เจ้าดั่นตอบว่า ใครก็ไม่รู้ครับหลวงพ่อ มันมาร้องไห้ขอชีวิตอยู่ที่ริมคอกควาย คืนวันนั้นผมได้ยินกับหู มันร้องไห้น่าสงสาร แล้วก็ร้องขอชีวิต ผมยังได้ยินเสียงมันอยู่ทุกวันนี้ ผมสงสารมันเหลือเกิน พระเสมเหลียวไปดูหน้าพ่อเจ้าดั่น แล้วได้รับคำตอบว่า ผีมันทำนะขอรับหลวงพี่ มันบอกทีแรกผมก็ออกไปนั่งฟังตั้งหลายคืนก็ไม่เห็นมีอะไร บอกมันมันก็ไม่เชื่อ เจ้าดั่นพูดด้วยเสียงแผ่วเบาตาจับอยู่ที่หน้าพระเสมว่า ผมได้ยินจริงๆหลวงพ่อ หลวงพ่อช่วยมันด้วยสิ ผมสงสารมัน พระเสมถามเจ้าดั่นว่า เอ็งได้ยินเสียงนี้เมื่อไหร่ เจ้าดั่นตอบว่า เมื่อวันพระขึ้นสิบห้าค่ำนั่นแหละหลวงพ่อ ผมจำได้ เพราะคืนนั้นเดือนหงายพระจันทร์เต็มดวง หลวงพ่อต้องช่วยมันให้ได้ มันร้องขอชีวิต พระเสมนั่งนึกตรึกตรองอยู่ วันนั้นเป็นวันขึ้นสิบสามค่ำอีกสองวันก็จะถึงวันพระขึ้นสิบห้าค่ำตรึกตรองอยู่ครู่หนึ่งพระเสมก็พูดกับเจ้าดั่นว่า ดัน เอ็งอย่าวิตกวิจารไปเลย รีบกินข้าวกินน้ำเสียเถิด เดี๋ยวเอ็งจะเจ็บไข้มากไป คืนวันพระสิบห้าค่ำมะรืนนี้ ข้าจะมาอีกทีหนึ่ง ถ้ามีอะไรที่ข้าจะช่วยได้ ข้าก็จะได้ช่วย อีกสักครู่หนึ่งพระเสมก็ลงเรือกลับวัด และในคืนวันพระขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหงายสว่าง พระเสมก็กลับไปที่บ้านเจ้าดันจริงๆตามนัด เจ้าดันยังไม่หลับ พ่อแม่บอกว่านอนคอยพระเสมอยู่ พอเจ้าดันเห็นพระเสมเข้าก็มองดูด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความหวัง พระเสมบอกให้พ่อของเจ้าดันอุ้มเจ้าดันจากที่นอน แล้วก็ให้ลงเรือนตามพระเสมไปยังคอกควายที่เจ้าดันบอกว่าได้ยินเสียงประหลาด คืนนั้นเดือนหงายแจ่มมองเห็นทุกอย่างได้ชัด พระจันทร์เต็มดวงลอยอยู่เหนือขอบฟ้า ควายสองสามตัวในคอกนอนเคี้ยวเอื้องอยู่อย่างสงบ ทุกอย่างเงียบสงัด นอกจากเสียงแมลงและเสียงกบเขียดริมคลองร้องขึ้นเป็นระยะ พระเสมให้พ่อเจ้าดันนั่งอยู่ข้างคอกควาย อุ้มเจ้าดันอยู่บนตัก พระเสมยืนอยู่ข้างๆ คอยฟังว่าจะมีเสียงใดดังขึ้นอย่างที่เจ้าดันเล่า เบื้องหน้าออกไป มีตอเสาเรือนเก่าๆอยู่สองสามต้น เสาเรือนร้างที่พระเสมเคยเห็นเมื่อยังเป็นเด็ก แสงจันทร์กระทบตอเหล่านั้นทอดเงานอนไปตามพื้นดิน พระเสมยืนสงบอยู่ราวๆเกือบชั่วทุ่ม พอพระจันทร์สูงขึ้นไปอีก เงาของตอเสาเรือนเก่าก็หดสั้นเข้าไป เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นมาจากบริเวณที่เคยเป็นเรือนร้างนั้น เสียงนั้นเป็นเสียงคนร้องไห้ เป็นเสียงเด็กหนุ่มที่อายุยังไม่มากนัก เสียงนั้น ร้องไห้โหยหวนเยือกเย็น เหมือนกับคนที่กำลังกลัวและมีทุกข์หนัก เจ้าดันได้ยินเสียงนั้นก็เริ่มร้องไห้สะอึกสะอื้น และพ่อเจ้าดันก็ตาเหลือกลานด้วยความกลัวขยับตัวเหมือนกับจะวิ่งหนี พระเสมกล่าวปลอบใจว่า ประสกอย่ากลัว ฉันยังอยู่ที่นี่ แล้วพระเสมก็ก้าวจากริมคอกควายไปยืนอยู่ท่ามกลางแสงจันทร์ ใกล้เสียงนั้นเข้าไปอีก พอพระเสมออกไปยืนอยู่กลางลาน เสียงนั้นก็ร้องไห้สะอึกสะอื้นยิ่งขึ้น และมีเสียงพูดด้วยความกลัวว่า แม่เปิดประตูรับฉันด้วย น้าเขาจะฆ่าฉัน น้า อย่าทำฉันเลย ขอชีวิตฉันไว้เถิด น้าจะเอาสิ่งใดฉันก็จะให้ ขอแต่ชีวิตฉันไว้เท่านั้น แม่ เปิดประตูรับฉันที แม่ เปิดประตูรับฉันที ต่อจากนั้นก็มีเสียงร้องไห้สะอึกสะอื้นต่อไป สลับกับคำร้องเรียกให้แม่เปิดประตูรับ รอบๆบริเวณนั้นไม่มีต้นไม้หรือพุ่มไม้ที่ใครจะมาซุกซ่อนอยู่ได้ พระเสมมองดูโดยรอบด้วยความระมัดระวัง เสียงนั้นจะต้องเป็นเสียงของสิ่งที่เคยเป็นมนุษย์อย่างไม่มีปัญหา แต่ความกลัวหรือความห่วงชีวิตอาจผูกมัดให้เสียงนั้นยังคงดังอยู่ได้ หลังจากร่างกายของเจ้าของเสียงได้สาบสูญไปนานแล้ว พระเสมทำจิตให้เปี่ยมไปด้วยเมตตา แล้วก็ร้องออกไปว่า เอ็งจะมาร้องไห้ร้องห่มอยู่ทำไม เรื่องราวความทุกข์ของเอ็งหมดไปนานแล้ว นิ่งเสียเถิด เสียงนั้นเบาลง คงมีแต่เสียงสะอื้นเบาๆ พระเสมเอ่ยต่อไปว่า ใครต่อใครเข้าไปที่ชอบที่ชอบกันหมดแล้ว เอ็งหยุดร้องไห้ ร้องขอชีวิตเสียทีเถิด ที่นี่ไม่มีใครคิดทำอันตรายเอ็งเลย เสียงนั้นเงียบลง เสียงจักจั่นเรไรและเสียงกบเขียดก็เงียบลงตาม เอ็งใช้บาปใช้กรรมมานานแล้ว ไปผุดไปเกิด ไปที่ชอบเสียที ว่าตามข้า พระเสมร้องประกาศออกไปท่ามกลางความว่างเปล่า เมฆกลุ่มหนึ่งเคลื่อนเข้าบังดวงจันทร์ ทำให้สถานที่รอบตัวนั้นตกอยู่ในความมืดสลัว พุทธังสรณังคัจฉามิ พระเสมเริ่มบอกไตรสรณาคม และอีกครู่หนึ่งก็มีเสียงว่าตามขึ้นมาว่า พุทธังสรณังคัจฉามิ พระเสมบอกต่อไป ธัมมังสรณังคัจฉามิ และเสียงนั้นก็กล่าวตามต่อไปอีก พระเสมบอกไตรสรณาคมจนครบสามหน เสียงนั้นก็ว่าตามไปจนจบ ลมเย็นพัดมาวูบหนึ่ง มีเสียงเหมือนใครหัวเราะเบาๆด้วยความเบิกบานใจ เมฆกลุ่มที่บังพระจันทร์นั้นผ่านพ้นไปแล้ว ทุกอย่างแลดูสว่างไสว พระเสมพยักหน้าให้พ่อเจ้าดันอุ้มเจ้าดันกลับขึ้นเรือน แล้วก็ลงเรือกลับวัด ตั้งแต่นั้นมาเจ้าดันก็หายวันหายคืน และพระเสมก็มีกิตติคุณเลื่องลือไปไกลว่า มีทิพย์อำนาจสามารถปราบภูตผีปีศาจ อันความเชื่อถือของคนเรานั้นเป็นโรคติดต่ออย่างรุนแรงชนิดหนึ่ง เพราะเชื้อแห่งศรัทธาของคนเรานั้นมีอยู่อย่างมากมายในหัวใจของคนทุกคน เปรียบเสมือนฟืนที่สุมไว้กองใหญ่ พอมีผู้ใดนำเพลิงไปจุดเข้าแม้แต่น้อย กองฟืนนั้นก็จะลุกเป็นไฟไปทั่ว ในเวลาไม่นานนักชื่อเสียงของพระเสมก็กระจายออกไปโดยรวดเร็ว นามที่คนเรียกกันทั่วไปนั้นก็กลายจากหลวงพี่เสมหรือหลวงน้าเสมไปเป็นหลวงพ่อเสม ในแคว้นเจ้าเจ็ดแคว้นสุพรรณตลอดจนถึงอยุธยา คนก็รู้จักหลวงพ่อเสมไปทั่ว วันหนึ่งวันหนึ่ง คนมาขึ้นกุฏิหลวงพ่อเสมกันมาก วัตถุประสงค์นั้นก็เพื่อจะมาขอของดี ในเบื้องแรกหลวงพ่อเสมไม่มีของดีอะไรจะให้ แล้วก็บอกกับหมู่คฤหัสถ์ที่มาหาของดีนั้นว่า อาตมาไม่มีของดีอะไรอย่างที่คนเล่าลือกันนั้นดอก แต่หมู่คฤหัสถ์ที่เลื่อมใสศรัทธาก็หาเชื่อไม่ ยังคงยืนยันจะเอาของดีนั้นให้ได้ หลวงพ่อเสมเผลอตัวพูดออกไปว่า ถ้าไม่เชื่อค้นดูเอาเองก็แล้วกัน ทั้งกุฏินี้ก็ไม่เห็นมีอะไรมีแต่สบงเก่าๆนั้นผืนหนึ่ง และกากใบชาที่เด็กมันตากไว้นั่นอีกถาดหนึ่ง เพียงเท่านั้นเอง สบงเก่าตัวนั้นก็ถูกฉีกออกเป็นฝอยแบ่งปันกัน และกากใบชานั้นก็แบ่งกันคนละหยิบมือจนหมดถาดภายในพริบตาเดียว
แต่ละชีวิตไม่ผิดนาว่าจะลอยถอยหลังหรือเหินเดินหน้าด้วยวาสนา สร้างมาแต่หลัง